สวัสดีครับนะครับ เช้าวันจันทร์นะครับที่สอง สิงหาคมนะครับผม วันนี้มาใส่ หนูไว้นะครับ ดักหนูนาไว้นะครับผมดูทุ่งข้าว วันนี้มายามนะครับผม ทุ่งข้าวกำลังเหลืองครับผม ใส่ไว้สิบห้าหลังครับผม มาดูว่าจะมาหรือเปล่านะครับผม โอเคครับผม ครับ ดูหลังแรกกันครับผม ใส่ครับ โอ้โหน้ำ โอ้ยตาย แรกก็มีอะไรครับน้ำท่วมครับ นู่น ข้าวล้มเป็นทางเลยครับเมื่อคืน น่าจะลมแรงมากเลยครับผม ประมาณสี่ทุ่มครับเมื่อคืนนะครับ ฝนตก ครับหลังแรกผ่านไปครับ หลังที่สองครับ <laughs> โอ้ หลังที่ สาม หลังที่สอง อืม สามก็เงียบครับผม อืม นะครับ ไม่มีอะไรครับ โอ้โหครับดูรอยครับผม นะครับขุดใหม่ๆครับผม นะครับ อ้าวครับไม่มีพลาดครับผม แต้มแรกมาแล้วครับผม ครับแช่น้ำครับผม รอยกัดหญ้าครับผม แต้มแรกมาแล้วครับ ครับ โอ้นะครับดูรอยครับ ออกไม่มีพลาดครับผม โอ้ยแต่น้ำท่วมครับผม <laughs> น้ำท่วมครับผม หลังสุดท้ายครับของฝั่งนี้ โอ้ มองเห็นเด่นแต่ไกลแล้วครับผม น้ำท่วม ครับ บรรยากาศฝั่งนี้ครับหมดแล้วครับผม ครับ หางนึงครับ ฝั่งนี้ นะครับนะครับสรุปยอดกันครับผม งานล้างบ่วงครับมีหนึ่งตัว นะครับ มีหนึ่งตัวครับแล้วก็ปีนบ่วงหนึ่ง หลังครับผม ครับลูกพี่มาแล้วครับผมสวัสดีครับลูกพี่ครับผม
สวัสดีครับ
นะครับลูกพี่เบิ้มนะครับ อีสานทานสปอร์ตนะครับ ดูผลงานลูกพี่ครับผมโอ้โหยัง นะครับ
ก็ได้อยู่ครับฝนตก
ผมเป็นมือโปรครับผม
ฝนตกแห้งครับพี่น้อง
ปอด หนูหรือแมวพี่
ได้สามตัวครับในแมวตัวหนึ่ง
ปอดนะครับ ครับ
โอ้ฝนตกแห้งครับพี่น้องพลาดเลยครับวันนี้ ตั้งเป้าไว้สูงเกินไป อ่ะ ไปพยายามไปไหลวันนี้
ช่อง ช่องอีสาน อีสานทานสปอร์ตครับผม ฝากผลงานพี่เขาน้ำหอมดีบ่วงเด่นนะครับผมใครสนใจก็ติดต่อได้ครับผม ฝากลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับผม ครับขอบคุณครับ